น้ำดื่มน้ำเพื่อบริโภคตามจุดต่างๆสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในทรัพย์สินของผู้ประสบภัยบริเวณที่เกิดภัยประสบภัย และตลอดจน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็น รองหัวหน้าคณะทำงาน ของประชาชนที่ประสบภัยนะครับบูรณะฟื้นฟู
ต้องไปดูด้วยระหว่างปล่อยน้ำจืดปล่อยน้ำกร่อยน้ำถูกไหมครับแบ่งเป็นคาบสมุทรสทิงพระพื้นที่
ในรายงานเข้ามาที่จังหวัดว่าภัยพิบัติบ้านเลยว่าหมู่บ้านไหนที่เกิดภาวะความแห้งแล้ง ฝ่ายที่สองเป็นฝ่าย การแพทย์
บูรณะฟื้นฟูบูรณะฟื้นฟูอันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ต้องมีผู้เราต้องไปแปะหนี้เขาหรือไง เอาต่อไปที่ระดับอำเภอนะนายอำเภอทั้งสิบหกอำเภอนะครับเวลาลงไปอำเภอเนี่ยก็อันนี้พื้นโครงสร้างไปก่อนนะครับต่อไปครับเรื่องสาธารณ
ห้าอย่างนะครับคือประเภทภัยที่เกิดขึ้นก็คือสั่งณวันที่สี่ มีนาคมสองพัน
แถบอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาอำเภอ
คุณครูคือเมื่อ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเพื่อให้ทุกหน่วยเนี่ยเกิด
ภาชนะครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหา ฝากเจ้าที่ตำรวจดูนะครับจะต้องมีการประชุมนะครับประการที่สี่
มีอยู่ให้หมดก่อนถ้าเงินไม่พอในกรณีเกิดยกตัวอย่าง
หมดสามล้านนี่ต้องทำไงต่อ
ขอขยายวงเงินไปที่
บินห้าสิบหกอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องรู้ว่า
เหลือผู้ประสบภัยแล้งนะครับ ให้ยึด
โอเคสอบผ่าน นะครับใช้ได้ ไปเอาไปผมไม่ได้พูดกวนเรื่องจริงครับก็ คุณต้องไปดูนะว่าอำนาจหน้าที่คุณจะเตรียมรถบรรทุกน้ำเครื่องสูบน้ำน้ำดื่มน้ำเพื่อการบริโภคเนี่ยเออทำยังไงถึงจะมีรถบรรทุกน้ำเครื่องสูบน้ำน้ำดื่มน้ำเพื่อบริโภคเอาไปคิดมาไปปรึกษากับตัวท่านหัวหน้าคณะทำงานนะครับแล้วบันทึกมาถึงผู้ว่าด้วยว่าได้เตรียมแผนเรื่องนี้ไว้สำหรับบ้าง นะครับพื้นที่คุณต้องแบ่งออกมาใช่ไหมอันนี้ฟังไปด้วยนะครับทั้งท่านนายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องนะจะแนะนำวิธีการปฏิบัติงานไปด้วยฝ่ายบรรเทาทุกข์และสงเคราะห์ผู้ประสบภัยก็ต้องไปแบ่งใช่ไหมครับเอาเครื่องมือเครื่องมือมีแล้วรถบรรทุกน้ำเครื่องสูบน้ำเอาจากหน่วยไหนบ้างหน่วยงานหลักหน่วยงานสำรองหน่วยงานหลักก็คือขององค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น